เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อที่คว่ำจานที่อีเกียนะคะ เนื่องจากว่าอันเก่าเนี่ยค่อนข้างแบบสภาพเยินแล้ว แล้วที่อยากได้ก็คืออยากได้อันแคบๆ แล้วก็สามารถใส่เป็น2ชั้นได้ ดูจากในแอปของอีเกียแล้วเนี่ยเจออยู่อันนึงนะคะที่ น่าจะโอเคก็คือ เป็นอันนี้ ตอนนี้ลดราคาด้วยนะคะ จาก 990 บาทเหลือ 790 ดูจากขนาดความสูงความกว้างของเขาแล้วเนี่ย น่าจะพอดีกับพื้นที่ที่เรามีตรงนี้ เจอแล้วนะคะที่คว่ำจานที่เราอยากได้ แต่ว่าเจออีกรุ่นหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือตัวสีขาวนี่นะคะ ตัวที่เล็งไว้ก็คือสีสแตนเลสนั้น แล้วก็เจอตัวนี้ที่เป็นรุ่นใหม่ที่ก็น่าสนใจเหมือนกัน เอาไว้วางค่อมตรงซิงค์อะค่ะ แล้วก็สามารถวางจานข้างบนได้ แล้วเวลาน้ำจากจานที่เพิ่งล้างเสร็จเขาก็จะหยดลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณซิงค์ ที่รองอยู่ แต่ก็มีความรู้สึกว่า ก็น่าจะได้อันนี้เหมือนเดิม เพราะว่าตัวสีขาวเนี่ยก็กังวลว่าถ้าเกิดเรายืนตรงซิงค์ แล้วหน้าเราก็คงจะชนกับเหล็กที่ยื่นออกมา หมายถึงชนกับที่คว่ำจานด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นคงจะได้เป็นตัวนี้ ลดราคาด้วยจาก 990 เหลือ 790 นะคะ สินค้ายังเหลือเยอะอยู่ โอเคไปค่ะ ได้แล้ว แล้วก็ได้ที่เสียบทิชชู่สีดำนี้มาด้วยนะคะ ราคา 99 บาท เอาไว้เสียบทิชชู่ม้วนใหญ่แบบนี้ มาเริ่มประกอบกันค่ะ เพื่อให้มันแน่นขึ้นก็ควรที่จะใช้เป็นสว่านไฟฟ้า นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีแบต เดี๋ยวรอชาร์จแบตก็เลยจะใช้อันนี้รอ สามารถที่จะประกอบแบบนี้นะคะ ประกอบเลือกหัวก่อน ในชุดเขาก็จะมีมาพร้อมเลยนะคะ ประกอบแบบนี้ สำหรับสาวๆคนไหนแบบ ไม่เคยใช้เครื่องมือช่างก็ ดูคลิปเติ้ลได้นะคะ เพราะเติ้ลก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน เมื่อกี้เป็นตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าสลับกดตรงนี้นะคะ ไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทวนเข็มนาฬิกา ก็คือเอาน็อตออก จะทำให้เขาแน่นขึ้นก็ ก็ไม่ยากเลย เสร็จแล้ว ประกอบไม่ได้ยากเลยนะคะ เราจะง่ายขึ้นถ้าเกิดว่ามีเครื่องมือช่างดีๆแบบนี้นะคะ อันนี้สามารถเจาะปูนได้นะคะ ส่วนอันนี้ ของอีเกีย อันนี้เจาะปูนไม่ได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะขันน็อตอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าของ imaxpowertool เนี่ย สามารถเจาะได้ทั้งปูนแล้วก็ใช้งานแบบธรรมดาได้นะคะ ครบเลยค่ะ ควรมีติดบ้านไว้นะคะ ไปจัดเรียงจานกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับที่คว่ำจานจากอีเกีย ถ้าให้รีวิวการใช้งานเติ้ลมีความรู้สึกว่าบริเวณช่องอะค่ะ มันเหมาะสำหรับจานที่แบบมีขนาดเล็กอะค่ะ แต่ถ้าเป็นจานที่มีความหนา อย่างเช่นใบนี้เขาก็จะวาง ไม่ลงช่องแบบนี้นะคะ มันก็จะแบบ มันอาจจะไม่อยู่นะ มันจะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นจานใบเล็กๆ อย่างเช่นใบนี้ มันก็จะพอดีนะคะ ก็จะสามารถวางได้พอดีแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่โอเคเท่าไหร่ที่ยังต้องเพิ่มเติมก็คือในส่วนของถาดรองที่เวลาน้ำหยด เพราะว่าตรงนี้เขามีช่องใช่ไหมคะ มีรูให้น้ำออก ต้นใช้เป็นแผ่นซับน้ำที่เดิมทีต้นมีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะไม่พอดี เพราะว่าตรงนี้เป็นบริเวณเตา เดี๋ยวต้องไปซื้อถาดที่มารองน้ำด้านล่างอะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหินอ่อนจะเป็นรอย จะเป็นเขาจะดูดซับน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นสีแบบไม่โอเค แต่จริงๆถาดมันก็ไม่พอดีเหมือนกันนะ แต่ว่า มันเหลื่อมกันแค่นิดเดียว มันไม่เหลือเยอะแบบนี้ค่ะ ถาดรองน้ำอะถ้าใครชอบก็ไปซื้อตามได้นะคะ ราคาไม่แรงตอนนี้มีลดราคาอยู่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ